สวัสดีครับ วันนี้กระผมจะมาพูดในหัวข้อ ผ้าทอไทยพวนบ้านป่าแดง ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรนะครับ ผ้าทอไทยพวนบ้านป่าแดงเนี่ยนะครับ ถือเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นอันมีชื่อเสียงของจังหวัดพิจิตร เป็นที่ยอมรับและรับรู้โดยทั่วกันทั้งคนในท้องถิ่นและพื้นที่ใกล้เคียง ในที่นี้ข้าพเจ้าซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร จึงได้หยิบยกเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองนะครับ มาเผยแพร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่สืบไปครับ ผู้จัดทำนะครับ ข้าพเจ้านาย Phalit Phoain นิสิตชั้นปีที่สาม สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รายวิชาภูมิปัญญากับวิถีชีวิตไทย อาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภาคภูมิสุขเจริญ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความเป็นมาและความสำคัญในอดีตนะครับ ผ้าทอไทยพวนหรือชื่อเรียกในท้องถิ่นว่า ผ้าทอป่าแดง เป็นการทอผ้ามัดหมี่พื้นบ้านอันงดงาม มีศิลปะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอง บ้านป่าแดง ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ซึ่งมีประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยพวน บรรพบุรุษอพยพมาจากบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ประกอบอาชีพการเกษตร ค้าขายและทอผ้าครับ ชาวพวนหรือไทยพวนเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มชนที่มีอยู่กระจัดกระจายหลายจังหวัดในประเทศไทย ถิ่นฐานเดิมของชาวพวนนะครับ จะอยู่ที่เมืองพวน ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชาวพวนได้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหลายครั้งด้วยกันคือ สมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมัยพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในครั้งที่ไทยยกทัพไปปราบกบฏฮ่อ ซึ่งชาวพวนที่อพยพมาแต่ละครั้งนั้น กระจัดกระจายไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เช่น สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ราชบุรี สุโขทัย ฉะเชิงเทรา เป็นต้นครับ สำหรับชาวพวนที่เข้าไปตั้งรกรากในจังหวัดลพบุรีนั้น จะตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลบ้านเส้า อำเภอสนามแจง ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบ้านหมี่ ชาวพวนในอำเภอบ้านหมี่นั้นอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยสมัยใด ยากที่จะกำหนดให้แน่ชัดได้ แต่ชาวไทยพวนบ้านหมี่ที่สูงอายุ ได้บอกเล่าต่อกันมาถึงเหตุการณ์อพยพ เพราะหนีพวกฮ่อ พวกแกว และหลักฐานทางด้านวัตถุประกอบคำบอกเล่าดังกล่าว ทำให้ทราบว่าชาวไทยพวนอพยพเข้ามาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมากที่สุด และรองลงไปคือสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว การทอผ้าของชาวบ้านป่าแดงในอดีตนะครับ เป็นการทอสำหรับใช้ขึ้นเองในครัวเรือน เนื่องจากชาวบ้านมีศิลปะด้านภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของตน เมื่อมีการอพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ใด ก็ย่อมมีศิลปวิทยาการติดตัวไปด้วย ซึ่งชาวไทยพวนส่วนหนึ่งที่ได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านป่าแดง ในจังหวัดพิจิตร ก็ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้าของตน จนมีชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์จวบจนปัจจุบันนี้ครับ การปรับเข้าสู่ยุคปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันผ้าทอไทยพวนบ้านป่าแดง มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั้งในท้องถิ่นและที่อื่นๆ จึงกลายเป็นการทอสำหรับการพาณิชย์ เป็นอาชีพเสริมของครอบครัวในช่วงเวลาว่างจากการเกษตร ผ้าทอบ้านป่าแดง เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน ซึ่งผลิตภัณฑ์ผ้าทอมีคุณภาพสูง ลวดลายเป็นที่นิยมของท้องตลาด มีการทออย่างประณีตสวยงามสีไม่ตก จึงทำให้เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ทั้งนี้ชาวบ้านป่าแดงตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพทอผ้าพื้นเมือง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้สืบทอดต่อไป จึงได้จัดตั้งกลุ่มทอผ้าป่าแดงขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาครับ ปัจจุบันนะครับ โรงเรียนวัดป่าแดงได้จัดหลักสูตรการทอผ้า ซึ่งเป็นหลักสูตรท้องถิ่นให้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนวิชาการทอผ้า สอนโดยนางนาตยามโนเครื่อง ซึ่งนับได้ว่าเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์การทอผ้าบ้านป่าแดงอีกวิธีหนึ่ง และเมื่อทอเสร็จได้ส่งจำหน่ายศูนย์ทอผ้าบ้านป่าแดง ทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้คณะครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดป่าแดง ยังได้มีการอนุรักษ์การใช้เสื้อผ้าทอ โดยการสวมใส่เสื้อผ้าทอในวันพุธอีกด้วย เป็นการปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ตลอดจนสร้างความภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเอง การผลิตและการจัดจำหน่ายนะครับ การทอผ้าหรือการทอ ถือเป็นศิลปะและหัตถกรรมหรืองานฝีมืออย่างหนึ่ง ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นกรรมวิธีการผลิตผืนผ้า โดยใช้เส้นด้ายพุ่งและเส้นด้ายยืน มาขัดประสานกันจนได้เป็นผืนผ้า ทั้งนี้ต้องมีเครื่องมือในการทอ เรียกว่าหูกหรือกี่นั่นเองครับ อุปกรณ์ในการผลิตนะครับ ได้แก่เฝือนะครับ ใช้ขึ้นด้ายยืนเพื่อเรียงเส้นด้ายให้ได้ขนาดผ้าที่ต้องการครับ ฟันหวีนะครับ จะทำหน้าที่ร้อยเส้นด้ายให้เรียงกันนะครับ กังหันนะครับ ใช้ในการหมุนด้ายยืนเพื่อสะดวกในการทอครับ ไม้ก้ามปูนะครับ จะใช้บังคับความกว้างของการเก็บตะกอ ไม้ธนัดหรือไม้แส้นะครับ ทำหน้าที่รองรับเส้นด้ายย้ายจากการเก็บตะกอครับ และกระตุกกี่นะครับ จะใช้ในการทอผ้าเป็นหลักครับ สถานที่จำหน่ายผ้าทอบ้านป่าแดงนะครับ หนึ่งคือกลุ่มทอผ้าบ้านป่าแดงนะครับ ของนางสังวรเหลืองสนิท เลขที่ สองเจ็ดสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สอง ร้านผ้าทอสิริพันธ์นะครับ ของวิลาวัลย์ดวงผัด เลขที่ สองสามสี่ หมู่ที่หก ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก แปด สี่ ห้า ศูนย์ หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า เก้า หก หก สาม เก้า ครับ และสามครับ ผ้าทอทองคูณนะครับ ของนางทองคูณปัญญายง เลขที่ สองห้าสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก หนึ่ง แปด สาม ครับ สำหรับมุมมองการต่อยอดในอนาคตของผ้าทอบ้านป่าแดงนะครับ คือผ้าทอบ้านป่าแดงเนี่ยนะครับ เป็นภูมิปัญญาที่จัดอยู่ในสิ่งที่เป็นปัจจัยที่จำเป็นขั้นพื้นฐานของมนุษย์ คือเครื่องนุ่งห่มนะครับ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมองว่าภูมิปัญญานี้จะไม่มีวันสูญสิ้นไปจากวิถีชีวิตของชาวไทยได้โดยง่าย หากแต่ต้องการให้สิ่งนี้ยังคงเป็นที่นิยมอยู่ต่อไป จึงควรมีการพัฒนาและต่อยอดให้เข้ากับสังคมหรือยุคสมัย โดยอาจมีแนวทางดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การนำผ้าทอบ้านป่าแดงมาตัดเย็บเป็นชุด เสื้อกางเกงหรือกระโปรง ให้เข้ากับแฟชั่นยุคสมัยใหม่ เพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้คนหันมาอยากสวมใส่ผ้าทอครับ สอง การนำผ้าทอป่าแดงมาตัดเย็บเป็นสิ่งของเครื่องใช้อื่นๆ เช่น กระเป๋าผ้า ปลอกหมอน และอื่นๆ เพื่อขยายโอกาสด้านการพัฒนาภูมิปัญญาครับ สาม ส่งเสริมให้คนไทยในท้องถิ่นสวมใส่ผ้าทอของชุมชน เพื่อเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาครับ และ สี่ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญา เช่น การจัดนิทรรศการสัญจรแสดงภูมิปัญญาผ้าทอตามงานต่างๆ ทั้งในจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียง เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญา การจัดกิจกรรมการประกวดการตัดเย็บ ชุดจากผ้าทอบ้านป่าแดง เพื่อแสวงหาแนวทางในการพัฒนาภูมิปัญญาต่อไปครับ จากการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน ทั้งด้านความเป็นมา ด้านการปรับเข้าสู่ยุคปัจจุบัน และด้านมุมมองการต่อยอดในอนาคตนะครับ ทำให้ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ที่ถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อีกทั้งยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ ส่งเสริมตลอดจนเผยแพร่ภูมิปัญญา เพื่อไม่ให้สูญหายสลายสิ้นไปจากวิถีชีวิตของคนไทยนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในการรับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ